ค่ะต้องขอสวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องกระเทยไม่เคยขาดทุน ช่องที่กระเทยจะพาคุณไปปั่นสล็อตแบบแตกๆยั่วๆจุกๆสำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกมนี้เลยค่ะ Dream of Macau Dream of Macau พี่ เกมในฝันที่ผู้ชายทุกคนใฝ่ฝัน มาเก๊าดินแดนแห่งการพนัน เออมันจะเป็นยังไง ดูสิทำท่าเชื้อเชิญขนาดนี้โตเกียวไหมคะ โตเกียวไหมคะ มีหลากหลายไส้เลยนะคะ ยังไงเราไปเริ่มกันเลยนะคะคุณพี่ ไปเลย อ่ะ ไป ไปเลยไหมอ่ะ ไปละ อ่ะ เรามาดูอันดับแรกเรามาดูนี่เลยค่ะ Payable นะคะ สัญลักษณ์อัตราการจ่ายต่างๆ มันจะเป็นยังไงนะคุณพี่เนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ scatter Y ผู้หญิงจ่ายเยอะสุดลองมาเป็นรถนาฬิกาเงิน แล้วก็เงิน แล้วก็ลูกเต๋า เอ เค คิว เจ สิบ ต่างๆ มี Sticky Y on the way นะคะ แล้วก็จะมีฟีเจอร์กรอบเงินกรอบทอง ทำแตะก็จะกลายเป็น Y นะคะ แล้วก็ free spin scatter สี่ตัวเข้าสู่ สิบห้า free spin แล้วก็สามารถ สามารถซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยค่ะ ซื้อหมุนฟรีได้ด้วยเนาะ อ่ะ เริ่มกันเลยที่ ห้าสิบ บาท หมุนไปเลยจ้ะพี่ หมุนไปละ อ่ะ อุ๊ย ตอนแรกก็ได้แบบมา สี่สิบห้า บาทเนาะ เท่ากับขาดทุนไป ห้า บาทไม่เป็นไร อ่ะ มาอีก มาอีกเลย อุ๊ย น้องนี น้องนีเขามาให้เงินเราพี่ โอเคค่ะพี่ เมื่อคืนฉันฝัน ฝันอีกแล้วพี่ ฝันว่าได้เงินจากเกมนี้ อ่ะ อ่ะเกมนี้หนูก็ โอ้ย อ่ะสิบมา เออ ฝัน พี่หนูฝัน อ่ะ เกมนี้มันก็ให้อยู่นะ เออ อันนี้เพิ่งเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรกนะพี่นะ พูดจริงเลย อ่ะลดมาเลยฝันว่าได้โหลด อ่ะร้อยห้าสิบบาท ว้ายวายมาตั้งสามตัวพี่ แต่ว่าไม่มีตัวไปเนาะ อ่ะ อ่ะ เกมนี้เล่นครั้งแรก ถามว่าเล่นได้ยังไง นี่เลยค่ะ Lucky All Time ตามเข้ามาอีกแล้วค่ะคุณพี่ วันนี้ก็อยู่กันที่เดิมเลย เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี ไว้ โอ้ โอ้ มาเลย อ่ะนะคะ วันนี้เราก็มากับนี้เลย ทุนมา สามพัน บาทเนาะ อ้าว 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 อีดอก อีดอกทอง อยู่ดีเข้า free game เฉย อ่ะ free game สิบห้า ครั้งค่ะ ไปเลยลูกเต่า ไปเลย อ่ะ เอ ไม่มาช่องแรกถูก อยู่ดี free game ก็เข้า แต่ว่าเขาจะจ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่งนะ อ่ะ อ่ะ ไหลสิบไปอีก คูณสามละ คูณสี่ละ อ่ะ เอ อีก คูณสี่ละ คูณห้าละ มาอีก ไม่มา ไม่มาเหรอ อ่ะ คิวมา อู้ อู้ เอ๊ะ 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 ดนตรีเร้าใจ อ่ะ ลูกเต่ามา เอ๊ะ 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 อ่ะ คูณเจ็ดแล้ว คูณแปดแล้ว อ่ะ อ๋อ พูดอะไรอ่ะ ผู้ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ ฮะ อ่ะ มาอีกไหม มาอีกไหมสาวไข่โตเกียว มาไข่โตเกียวไหมคะ โตเกียวไหมคะ โตเกียวไหมคะพี่ มีหลากหลาย ไส้เลยนะคะ วันนี้มีไส้นูเทลล่าด้วยนะคะพี่ฮาโฮอาโอเนยกรอบไหมคะพี่เนยกรอบไหมคะ อ่ะมาเลยเอาคูณเก้าแล้วทุกคนแต่ว่าต้องเหลือตั้งสี่ครั้งแน่ อ่ะคูณสามอ่ะคูณสิบเหลือสามเหลือสองแล้วโอ๊ย สับสนไปหมดกระเทยกระเทยงงอ่ะลูกเต่ามา คูณสิบเอ็ด คู่ คู่ เออ มาเฉยนะ ตอนนี้ก็นี่เลย สี่พันสอง อ่ะยังไงต่อดี หมุนไปอีกไปหมุนไปอีก ยังไง อ่ะเพิ่มเบ็ดไปเลยค่ะไปเลยอุ๊ย ไว้ ฮะ เอ้า งงนะงงนะ เพิ่มเบ็ดปุ๊บก็มาอีกนะอุ๊ย มาสองรอบติดเลยจะได้ไหมเนี่ยจะให้ไหมเนี่ยฮะ ว่าไงจ๊ะแม่ทับทิมกรอบ สาว สาวเต่างอยสาวมาเก๊า มาเก๊ามาใจมาเอ่ย ยังไง เออได้อยู่สามร้อยยี่สามร้อยยี่คูณสามคูณสี่ไปเลย มาอีกอ่ะสิบคูณสี่
哇！
คูณห้าไปเลย
哇！太好啦！
ว้าว พูดอะไรอ่ะฟังไม่รู้เรื่องอีกนี่ อ่ะ อ่ะหล่อนจะมาแทนที่สาวทำได้หรือเปล่าเอ่ยหล่อนจะมาเป็นแบบว่า เป็น my best friend กับฉันไหมอ่ะยังไงสิ
哇！太好玩啦！
ท่าน是好了好了好好好อ่ะพูดอะไรอ่ะ เออ นางพูดเป็นภาษามาเก๊าไงทุกคนเป็นภาษาจีนเออหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเดา ไปก่อนกระเทยไปทั่วไปก่อน อ่ะคูณเก้ากับอีกหนึ่งครั้งได้ไหมให้ไหม ไม่ให้เลย เบ็ดร้อยหล่อนให้ฉันมาเท่าไหร่ อ่ะสองพันแปด สิบห้าบาท ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย นะพี่กับเบ็ดหนึ่งร้อย เรามาด้วยทุน สามพัน โอ้ได้มาเท่าตัวแล้วอ่ะ หกพันเจ็ดร้อย ไป หกพันหกร้อย อ่ะเดี๋ยวขอปัดเศษก่อน อ่ะ ไม่ได้ก็ลงอ่ะอ่ะสักอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้แต่นางก็ให้อยู่นะ ตาม Lucky All Time เลยค่ะไม่รู้จะเล่นอะไรดู Lucky All Time ก่อนเลยค่ะนะคะ Lucky All Time เท่านั้นค่ะ บอกเลยถ้าแบบไม่มีเกมในใจ Lucky All Time ค่ะ ใดๆคือ Lucky All Time ไว้ก่อน อ่ะ สาม สองละอ่ะหนึ่งมาไหม ไม่มาอ่ะ หกพันแปดสิบบาท น้องว่าน้องพอแค่นี้ดีกว่าแบบ ไม่กล้าต่อแล้ว กลัวเพราะมันไม่มาไม่มาแล้วไงเออถ้าไปต่อดูน่ารักดูแบบหน้าแตกอ่ะสำหรับวันนี้ก็อยู่กันที่เดิมนะคะ เมกาขีดเกม ดอท ซี ซี เนาะใครคนไหนสนใจก็ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะช่องทางการเข้าถึงกลุ่ม Lucky All Time ยังไงน้องทิ้งเอาไว้ให้อีกทีหนึ่งเด้อมาม่วนมาจอยเลยค่ะคุณพี่สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมไปสโตเกียวน้องนะคะโตเกียวนะคะบ๊ายบายค่ะ